สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย ภายใต้บึงน้ำสีดำที่สงบนิ่ง คือที่อยู่ของอสูรกายยักษ์ อย่าหย่อนขาลงไปในน้ำ เพราะคุณอาจจะเหยียบอยู่บนหลังของมันก็เป็นได้ กับ Lake Placid โคตรเคี่ยมบึงนรก เรื่องราวจะสนุกลุ้นระทึก และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับณทะเลสาบพลาซิดนายอำเภอและคนจากหน่วยอนุรักษ์กำลังเก็บข้อมูลและตรวจสอบตำแหน่งรังของพวกบีเวอร์ แต่ในขณะที่เขากำลังสำรวจรังบีเวอร์ เขาก็โดนบางอย่างกัดกระชาก เจ้าตัวที่ว่าสะบัดเข้าไปมาอย่างบ้าคลั่ง นายอำเภอพยายามดึงเจ้าหน้าที่ผู้เคราะห์ร้ายขึ้นมาจากน้ำ แต่ก็ช่วยเขาได้เพียงลำตัวท่อนบนเท่านั้น ไม่นานนักทีมกู้ภัยและคนจากหน่วยอนุรักษ์ก็มาถึง โดยแจ็คก็บอกกับนายอำเภอว่าทะเลสาบแห่งนี้ไม่เคยมีสัตว์ดุร้าย และไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ตัวบีเวอร์จะกัดคนจนขาดสองท่อน เวลาต่อมาพิพิธภัณฑ์จึงส่งเคลลี่ นักดึกดำบรรพ์วิทยามาตรวจสอบฟันของเจ้าสัตว์ชนิดนี้ที่ติดมากับศพ โดยเคลลี่รู้ได้ทันทีว่าฟันซีกนี้ไม่ใช่ฟอสซิล แต่เป็นฟันของสัตว์ดึกดำบรรพ์ขนาดยักษ์ที่ยังมีชีวิต อีกหนึ่งเบาะแสที่มีในตอนนี้คือตากับยายที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำ พวกเคลลี่จึงเดินทางไปสอบถามเพื่อตากับยายจะรู้ว่าสิ่งที่แหวกว่ายอยู่ในแม่น้ำมันคือตัวอะไรกันแน่ แต่คุณยายก็บ่ายเบี่ยงที่จะเล่า แถมยังบอกอีกว่าคุณตานั้นตายแล้ว เพราะคุณตาป่วยหนักและทรมานมาก คุณยายจึงจัดการให้คุณตาพ้นทุกข์โดยการกระหน่ำตีหัวคุณตาด้วยกระทะ และนำศพคุณตาไปฝังแล้ว ต่อมาระหว่างที่พวกเคลลี่เดินทางไปยังจุดกางเต็นท์พวกเขาก็พบซากกวางมูสที่ลอยอยู่ในแม่น้ำ กวางมูสคือกวางที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นแปลว่าอะไรก็ตามที่ลากมันลงไปกินในน้ำจะต้องมีขนาดที่ใหญ่มาก เมื่อพวกเคลลี่มาถึงจุดกางเต็นท์ได้ไม่นานนัก เฮกเตอร์ ศาสตราจารย์เทววิทยาก็มาถึง เฮกเตอร์หลงไหลในจระเข้ เขาเชื่อว่าพวกมันเป็นเทพเจ้า และเหตุผลที่เขามาที่นี่ นั่นก็เพราะเขาคิดว่า สัตว์ลึกลับที่เพิ่งเขมือบคนจะต้องเป็นจระเข้ไม่ผิดแน่ แต่นายอำเภอไม่คิดแบบนั้น เพราะไม่เคยมีรายงานการค้นพบจระเข้ในทะเลสาบแห่งนี้ นายอำเภอพาเฮกเตอร์มาสำรวจบริเวณที่คนจากหน่วยอนุรักษ์โดนกัดจนขาดสองท่อน ทันใดนั้นเรดาร์ตรวจพบบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ เป็นเวลาเดียวกับที่ฝูงปลาแตกตื่น และมีบางอย่างกระแทกเรือจนพลิกคว่ำ นายอำเภอกับเคลลี่ ตะเกียกตะกายสุดชีวิตเพื่อขึ้นจากน้ำ ในที่สุดพวกเขาก็ปลอดภัย และกลับมาตั้งหลักที่จุดกางเต็นท์โดยเฮกเตอร์สั่งให้ทำการขุดหลุมกับดักขนาดยักษ์ล้อมรอบจุดกางเต็นท์เพราะหากเป็นจระเข้จริงๆแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่มันจะจู่โจมจุดกางเต็นท์ที่อยู่ริมแม่น้ำในคืนเดียวกันนั้นแจ็คก็ถามเคลลี่ว่าทำไมพิพิธภัณฑ์จึงส่งเธอมาเสี่ยงอันตรายแบบนี้โดยเคลลี่ก็บอกว่างานเธอเสร็จตั้งแต่ตรวจดูฟันที่ติดมากับศพแล้วแต่เธอเพิ่งโดนแฟนทิ้งและเธอไม่อยากกลับไปเจอหน้าเขาเธอจึงอยากจะอยู่ที่นี่สักพักวันต่อมาพวกเขาก็ออกสำรวจอีกครั้งเพราะยังฟันธงไม่ได้ว่าสัตว์ตัวนี้คือจระเข้จนกว่าจะเห็นตัวเป็นๆเท่านั้นเฮกเตอร์กับแจ็คจะดำลงไปใต้น้ำโดยใช้เครื่องจำลองเสียงร้องของลูกจระเข้เป็นตัวล่อถ้ามันเป็นจระเข้จริงๆล่ะก็มันจะต้องโผล่มาแน่ๆใต้ผืนน้ำพวกเขาพบซากกวางมูสแต่ก็ยังไร้วี่แววของเจ้าจระเข้เฮกเตอร์กับแจ็คดำสำรวจไปเรื่อยๆทันใดนั้นแจ็คสังเกตเห็นบางอย่างว่ายหายไปหลังรากไม้เป็นเวลาเดียวกับที่เรือโดนบางอย่างกระชากทำให้เคลลี่กระเด็นตกน้ำเจ้าตัวที่ว่ากระชากเรือไปไกลมากและฝูงปลาบริเวณนั้นก็แตกตื่นอีกแล้วนายอำเภอเร่งสปีดเต็มที่เพื่อช่วยเคลลี่ขึ้นมาจากน้ำโดยแจ็คกับเฮกเตอร์ก็กลับมาและบอกให้นายอำเภอรีบขับเรือออกไปจากบริเวณนี้แต่แล้วทันใดนั้นจระเข้ขนาดใหญ่ยักษ์ก็กระโจนขึ้นมากัดกระชากหัวของผู้ช่วยนายอำเภอต่อหน้าต่อตาพวกเคลลี่ชัดเจนแล้วว่าพวกเขากำลังเผชิญกับจระเข้ยักษ์ทุกคนต่างช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่นายอำเภอกำลังเศร้าเขาก็ดันไปเหยียบโดนกับดักที่เฮกเตอร์วางไว้นายอำเภอโกรธมากเขามองเฮกเตอร์ด้วยสายตาอาฆาตอารมณ์ประมาณถ้าฆ่าลงไปได้เอ็งตายแน่ทุกคนช่วยกันปลดเชือกและทันทีที่นายอำเภอลงมาได้เขาก็คว้าไม้และไล่ตามเฮกเตอร์อย่างบ้าคลั่งเฮกเตอร์วิ่งหนีมาจนถึงริมน้ำทันใดนั้นหมีตัวใหญ่ยักษ์ก็โผล่มาและพยายามจะเขมือบเฮกเตอร์เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าจระเข้กระโจนขึ้นมาจากน้ำแล้วกัดกระชากเจ้าหมีผู้เคราะห์ร้ายจมหายลงไปใต้ผืนน้ำจระเข้ตัวนี้มีขนาดใหญ่กว่าที่คาดการไว้มากมันยาวเกือบสิบเมตรเป็นเหตุผลที่มันสามารถเขมือบหมีและกวางมูสได้วันต่อมาพวกเขาสังเกตเห็นคุณยายที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำและคุณยายกำลังทำในสิ่งที่ใครเห็นก็ต้องช็อกคุณยายพาเจ้างัวไปริมน้ำนี่คงเป็นเหตุผลที่เจ้าจระเข้ตัวใหญ่ผิดธรรมชาติขนาดนี้นั่นก็เพราะยายแกเลี้ยงมันไว้โดยให้มันกินงัวเป็นตัวๆเลยแหละครับหลักฐานคาตาขนาดนี้นายอำเภอจึงไม่รอช้า และรีบตรงไปสอบถามเหตุผลที่คุณยายต้องเลี้ยงมันไว้ คุณยายบอกว่า หก ปีก่อน คุณตาล่องเรือหาปลาแล้วก็พบว่าจระเข้ตัวนี้มันว่ายตามเรือมาด้วย พวกเขาให้อาหารและเลี้ยงมันไว้ในทะเลสาบตามธรรมชาติ แต่แล้วไม่นานมานี้คุณตาก็พลาด โดนเจ้าจระเข้ลากไปกินในน้ำ แต่คุณยายเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะถ้าตำรวจรู้เจ้าจระเข้คงต้องโดนฆ่า อีกด้านหนึ่งเฮกเตอร์กำลังจะไปสำรวจใต้น้ำ แม้ผู้ช่วยในอำเภอจะพยายามห้าม แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาได้ เฮกเตอร์ดำลงไปในน้ำและสำรวจดูรอบๆ แต่ก็ไม่พบสิ่งมีชีวิต และในขณะที่เขากำลังว่ายน้ำเล่น เขาก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังจ้องมองเขา เมื่อหันกลับไปเขาก็พบจระเข้ขนาดใหญ่ยักษ์ ถือเป็นโชคดีของเฮกเตอร์ เพราะคุณยายเพิ่งให้จระเข้กินงัวไปหนึ่งตัวถ้วน ถ้ามันเจอเขาตอนกำลังหิวล่ะก็ เฮกเตอร์คงโดนเขมือบไปแล้ว เฮกเตอร์ค่อยๆว่ายน้ำไปหาเครื่องบินอย่างช้าๆ และพยายามข่มความกลัวไว้ เพราะความกลัวอาจไปกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่า และคงโดนมันเขมือบแน่ๆ เฮกเตอร์ใช้ชูชีพเบี่ยงเบนความสนใจเจ้าจระเข้และอาศัยจังหวะนี้หนีขึ้นมาบนเครื่องบินได้ แต่เจ้าจระเข้ก็งับเครื่องบินไว้ ผู้ช่วยนายอำเภอกระหน่ำยิงใส่มันอย่างต่อเนื่อง นั่นจึงทำให้พวกเขารอดมาได้ การที่เฮกเตอร์พาผู้ช่วยนายอำเภอไปเสี่ยงตายด้วยทำให้นายอำเภอโกรธมาก และจระเข้ตัวนี้มันใหญ่ยักษ์เกินกว่าที่พวกเขาจะจัดการได้ นายอำเภอจึงสั่งยกเลิกแผนปฏิบัติการนี้ และมอบอำนาจให้หน่วยควบคุมดูแลสัตว์รับผิดชอบ และมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะกำจัดมันทิ้ง โดยเฮกเตอร์พยายามพูดโน้มน้าวให้นายอำเภอกับแจ็คลองจับเป็นเจ้าจระเข้ จระเข้ตัวนี้อย่างน้อยๆ คงมีอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเห็นจะได้ ถือเป็นสัตว์หายาก เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก และของโปรดของเจ้าจระเข้คงเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากงัวของคุณยายนั่นแหละครับ พวกเขามีเวลาจับเจ้าจระเข้ก่อนที่หน่วยควบคุมสัตว์จะมาในอีก สาม ชั่วโมงเท่านั้น พวกเขามียาสลบและอวนจับปลาเป็นจำนวนมาก เฮกเตอร์หย่อนเจ้างัวลงไปในน้ำเพื่อหลอกล่อเจ้าจระเข้ เวลาผ่านไปสองชั่วโมงเห็นจะได้ แต่ก็ไร้วี่แววของเจ้าจระเข้และเจ้างัวก็อ่อนเพลียมากแล้ว ทันใดนั้นเรดาร์ก็ตรวจพบเจ้าจระเข้ มันตรงเข้าหาเจ้างัวด้วยความเร็วสูง พวกเขาจะต้องล่อมันขึ้นจากน้ำเพื่อที่จะยิงยาสลบใส่มันได้ เจ้างัวพยายามว่ายน้ำสุดชีวิต ทันทีที่จระเข้จู่โจม เฮกเตอร์ดึงเจ้างัวขึ้นจากน้ำ และทุกคนกระหน่ำยิงยาสลบใส่เจ้าจระเข้ แต่แล้วฮอก็เกิดขัดข้องทำให้เจ้างัวและเฮกเตอร์ตกลงไปในน้ำ ยาสลบยังไม่ออกฤทธิ์จระเข้พยายามเขมือบเฮกเตอร์นายอำเภอจึงลงไปในน้ำและกะจะยิงกำจัดเจ้าจระเข้แต่มันก็ดำหายลงไปใต้น้ำพริบตาเดียวมันก็เข้าประชิดนายอำเภอแล้วนายอำเภอยิงพลาดเขาพยายามหนีสุดชีวิตโดยมีเจ้าจระเข้ไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่งทุกคนกระหน่ำยิงใส่มันอย่างต่อเนื่องโดยเคลลี่เธอก็พลาดตกจากกระบะรถเธอโดนจระเข้ฟาดหางจนกระเด็นตกลงไปในน้ำเมื่อจระเข้เห็นดังนั้นมันจึงเปลี่ยนเป้าหมายและตรงเข้าหาเคลลี่เคลลี่พยายามหนีสุดชีวิตเธอดำลงไปใต้น้ำโดยมีเจ้าจระเข้ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิดเธอพยายามหลบหลังท่อนไม้เมื่อหลอกให้จระเข้งับท่อนไม้ได้เธอจึงอาศัยจังหวะนี้ว่ายหนีมาหลบที่ฮอกับเฮกเตอร์ทันใดนั้นจระเข้กระโจนขึ้นมาจากน้ำและจู่โจมฮออย่างบ้าคลั่งจนตัวมันติดกับฮอมันดิ้นไปมาอย่างบ้าคลั่งจนในที่สุดมันก็เกยตื้นเป็นเวลาเดียวกับที่ยาสลบเริ่มออกฤทธิ์และในที่สุดพวกเขาก็สามารถจับเจ้าจระเข้ยักษ์ได้ทันใดนั้นจระเข้ตัวเล็กก็โผล่มาแล้วกัดกระชากเฮกเตอร์แต่เขาสลัดจนหลุดและหนีมาได้นายอำเภอจึงระเบิดสมองของจระเข้ตัวเล็กจนไม่เหลือซากเจ้าจระเข้ยักษ์จะถูกนำตัวไปยังแหล่งน้ำที่มันสามารถอยู่อาศัยได้แถมเจ้างัวยังรอดตายอีกด้วยก็จบกันไปแล้วครับกับ Lake Placid โคตรเคี่ยมบึงนรก เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับและเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบังและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปและถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย